สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นไพ่ดัมมี่กันนะครับ
ดำดำ
ฮัลโหล ก็วันนี้มาเล่นไพ่กับคุณแป้งนะครับ
คุณแป่งเว้ย
คุณแป้ง
ไพ่ตกกันเลย
เร็วครับ จุกรูที่เห็นอยู่นี่มือกระผมนะครับ ไออย่าได้ไปชน ขาตั้งกล้องเลย
ขาตั้งกล้อง อย่าเรียกว่าขาตั้งเลย
สมุดตั้งกล้องอะ ด้วย
ขาตั้งน่ะดีแล้ว
ปัญญาประดิษฐ์นะครับ
ได้
เร็วๆครับรีบใจเร็วๆครับ
ครับ
ไม่เสียเวลานะครับ
โอเคโอเคโอเคสิบไพ่สิบใบเนาะ
สิบใบ
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
สอง สาม
สี
สี่
่
ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า สิบหายหนึ่ง
สิบ
แล้ว
ให้กล้องดูด้วยได้อะไร
เอ่อ ผมบ้าเหรอ
แต่เขาจะให้กล้องดู
มาดู
ว่าเขาได้อะไรบ้าง โอ้โหดูแค่ใบเดียว
เออน่าดูอะไรมาก ยังไม่ได้เรียงไพ่นะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวมองไม่เห็น
ไม่ใช่ละนี่นะครับของผม น่ารักอะ
เห็นแล้วนะ
เพื่ออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นิวเขาจะบอกไหมว่าเขาได้อะไรมั่ง
ไม่ต้อง
โอเคโอเค เขาเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งชอบบอกไพ่คนอื่น เป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
เข้าใจถ้าแกจะโรคจิต
ใครเริ่มก่อนฮะ
คุณสิครับก็ตามเมื่อกี้คุณชนะเนี่ย
เอ่อจั่ว เอ้ยได้เจ็ดนะฮะ อีกแล้ว ได้เจ็ดนิวเขาทิ้งแล้วนะ
ฮะ จะบอกค่ะพี่เหรอ
ใช่พี่เขาไม่อยู่เขาก็เลยต้องหา อืมเงี้ยมเงี้ยม
โอเค
อาจจะมีเสียงเข้ามา
เออนะ
นิดนึง
แป้ง
เออเขากลัวอย่างหนึ่งอ่ะ
What do you want?
เขากลัวว่าเขาจะปวดฉี่ ว้าว
มีไง
ใช่มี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  เห็นปะ
ไม่เห็นอะ
นี่นะนี่นะนี่นะเขาทิ้งเขาเขาเกิดแล้วนะ
แกเป็นซาตาน หกหกหกตาตาย
โอเคนะ แล้วนี่นะเขาลงอีกแล้วนะ นี่นะฮะ นี่นะ นี่นะ
ลงหาอะไรเยอะแยะวะ
เออเก้าเก้าเก้า
เก้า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 
เก้าเก้า เก้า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 
ทิ้งมาเหอะมา
ส่วนทิ้งอ่ะเหรอ ไม่ทิ้งอ่ะ
ทิ้งดิวะ
<laughs> เออ ทิ้งได้คนแบบ
ตกใจ
อืม ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แจ็คแจ็คนะครับ
แจ็ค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 
อืม
นิวเขามีเอทอะแต่เขาไม่รู้เขาจะเอาไปทำอะไร ลูกนี้เขาทิ้งเอทดีกว่า เนี่ยนิว
ไม่รู้สินะ
<laughs>
บอกค่ะพี่เหรอ
ใช่ ก็บอกว่าพี่เขาไม่อยู่ไง เขาเลยต้องหา
อย่านะแป้ง แม้แต่จะคิดนะ
ไม่มีเว้ย เย้ เขาให้ดูแล้วเขาก็ทิ้งไง โอ
กำลังจ้องอ้ยู่เขาแค่
หนึ่งสองสามสี่ เหลือสี่เหมือนกันเลยนี่นะไพ่ที่เหลือ ไม่ให้ดู เออว่ะลืม <laughs> ไม่เห็นเว้ย มองข้างๆเขาจะไปรู้ว่าเลขอะไร เนาะเนาะเนาะ
กี่นาทีแล้ววะ
เชเชเช
กี่นาทีแล้ว
ทิ้งแล้วเนาะ
ถึงแล้ว
นี่นะไพ่จั่ว <laughs> ให้ดูทุกขั้นตอน อืมเขาชอบนั่งเก้าอี้สองขามากเลย นิวแกจะเก็บทุกใบเลยเหรอ
ไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวใส่อันนี้อีกเหรอ
จิ้มดู
เดี๋ยวเขาใส่อันนี้อีกเหรอ หาไม่เจอ
วางอันนี้นะครับ
เออแปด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  แปด
ไม่อยากทิ้งว่ะ
แอร์เย็นแล้วอ่ะ ทิ้ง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 ยังไงก็ต้องทิ้ง กิงเหรอไม่มีกิงอ่ะ
เออดี
กินกล่องแก้กินกล่องแก้วแก้วกินกล่องแก้ว นี่นะนี่นะ
ค่ะ
อืม
เร็วเร็วแม่ง
อื
มอน
ม
ไพ่ตายนะครับ
ใครตายเหรอ
หุย
ทิ้งสาม โอ้ยไม่ขึ้นอ่ะ สาม สาม สอง พี่เอาไพ่ในมือ นี่ ได้แล้วว่ายังไม่ได้ดูเลย
โทรหาพี่เหรอ
เออ ดีป่าวะ
ไม่ดี
<laughs> โอ้ย เนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วเนาะ
คุยกับโทรศัพท์
เออเดี๋ยวนะเขาจวบ เขาจั่วไปแล้วอ่ะ ทำไมมันต้องมีทิ้งด้วยวะ
ทิ้ง นั่นสิ
ใช่เขารักเดียวใจเดียวเขาจะทิ้งทำไม
ถุย มุกเยี่ยมมาก
เอิม รู้สึกว่ากล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ
ไม่เป็นไรหรอก
เจ็ดสี่สองห้าให้เขามี
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร ไม่ได้ยินก็ดีแล้ว ใครทำอะไรเสียงดังวะเนี่ย
ไอ้แป้ง
โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
ไพ่ไม่ดีเลย
นะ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 
เพราะว่ามันเยอะแล้วนะ
อืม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 ใช่ใช่มันเยอะมันเยอะมันเยอะ ก็นิวก็จะเก็บแต่นิวก็ไม่ให้เขาเก็บ
ทิ้งมาเร็ว ทิ้งมาเร็ว มอน จะ เก็บหมดเลย
เห็นไหมแล้วนิวก็แย่ง แล้วจากเหลือใบเดียว เขาก็มีโอกาสชนะเนาะ เพราะว่าเขามีเจ็ดสี่สองเจ็ด
มีโอกาสชนะมากกว่า
ทำไม
มั้ง
ว่าเขาบอกหมดเลย เนี่ย
ก็จำไม่ได้หรอก
จำยัง บอกหาพี่
นะ เมื่อกี้เก็บมา
ภายไหนมั่งนะ สี่ ห้าหก
สาม แล้วก็ทิ้งใช่ไหม
อดอ่ะ อือฮะ
ทิ้งสอง
อืมสองอ๋อสองสองสองโอเคสองสองสอง ว้าว ไม่รู้จะทิ้งอะไรดีอ่ะ อืม แม่ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่า นี่นะไพ่จั่ว
ถุย
ก็ไพ่จั่วไงเค เคคือเพื่อนเขา
บอกเพื่อ
น้ำลิ้นจี่ <laughs> ขาตั้งกล้องของเรา
<laughs>
ชู
เพื่ออะไรวะ
กินก็ได้
โชคเริ่มเข้าข้าง
เขามีแจ็คอะแต่เขาไม่อยากฝากอะ ต่อเล่น เขามีสิบอะคือ
ลืมไปได้ยังไงวะ
เห็นไหมถ้าเขาไม่บอกเขามีแจ็คแต่เขาไม่อยากฝากก็แสดงว่าแกก็ไม่รู้เลยสินะ
อืม ใช่
เขามีสี่อะ
บอกทำไมวะ
ก็เขาโกหกไง ง่ายนะ ทิ้งแล้ว
ทิ้งบ้าอะไรแหม่มยังอยู่อยู่เลย
ไอ้ก็ไม่อยู่ อ่า
อะไร แป้งเอาดีๆดิ
ก็แบบไม่อยู่
แกจั่วมาหรือยัง ทิ้งเลย
แก จั่วมาแล้ว
ทิ้ง
จั่วมาแล้ว นิว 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 ว้าว อืม ไม่คุ้มอ่ะ อืมอืม ลงเจ็ด เจ็ด เจ็ด
ว่าเลยเชียร์
ได้แล้ว แล้วก็
ทิ้ง
เก้า
เจ็ดอยู่เนี่ย
มันก็ใช่ไงเขาไม่อยากเก็บเพราะว่ามันต้องรวบไป
ก็ใช่ไง
ดูปะ นี่นะคะเหลือใบสุดท้าย นี่นะเหลือใบสุดท้าย
อุ๊ย เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยว
ทิ้งแล้วใช่ปะ
เชิญสิครับ
อืม โอ้โหได้แล้วเว้ยฝาก เย้
ฝาก
อืมจั่วแล้วฝากแล้วก็
ฝากยังไง โทษแห่งความอม อมสุดขีดแล้วเนี่ย
ใครอะ
จะเร็วขนาดไปเลย ไปเลย
ไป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 
ไปไป
พอไป
ผลชนะเป็นอันว่ากระผมชนะ
อย่ามาต่อ
โอเคจบ